ปุ๊
จ้า
นะจ๊ะให้ร่ำให้รวยเด้อ
จ้า
ให้ถูกรางวัลใหญ่
จ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ้าวเขาว่าเขาจะถ่ายรูปส่วนเราเขาไม่ถ่าย
ถ่ายแล้ว
จะกลับบ้านวันไหนคนสวย
เดี๋ยวหน่อยจะกลับประเทศไอซ์แลนด์
ดูแลป้าดีเด้อ
<chuckles> จ้า
ชอบเสียงหัวเราะพี่พายนะ เดี๋ยวมาพี่มากดหัวใจให้เธอทุกครั้งน่ะ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวกลับไปเที่ยวนี้นะถูกหวยกับปูเดี๋ยวส่งเงินมาค่าขนม
ขอบคุณค่ะ
สวยเป้ง
ยาสมอน
จ้า
ออกรถใหม่ล่ำซ้ำนะเนี่ย
ใช่
ไอ้ลูกสาวซื้อให้
มาดามสมร
ยายไม่มีปัญญาหรอก
มาดามสมอน
ยายไม่มีปัญญาหรอกลูกสาวจัดให้
ขับรถเองจากนี่ถึงสุรินทร์
จ้า
เอาไปนี่ไม่เขายิ่งกันละบอก
เขายิ่งแล้ว
เออคนนี้
ทางเขา
ได้ส้มมาเมื่อกี้เนี้ย ไม่เห็นมันนอนนี่เหมือนตะก่อนเลย ตอนนี้ต้องดูยายไงยายไม่มีใครดู
อะไร อะไร ใครให้กลับ อยู่กับป้าปูนะจ๊ะ
มันต้องมีโอกาสมาอยู่
ไม่ ไปคุณไปบอก
มาแล้ว
เขาบอกว่าถ่ายรูปคุณไป ถ่ายบอก สวยอยู่ได้ตรงหนังสือนะเก็บหนังสือ ชุดเดียวกัน เนี่ยเก็บหนังสือสวย ได้แล้ว1 ถุง 3 ใบไปแล้ว
ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
บายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดินทางปลอดภัย จ้า
จะรอนะ
สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ <laughs> ค่ะ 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 เดินทางปลอดภัยนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะแม่ เดินทางปลอดภัยค่ะ
สู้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 เด้อ บ๊ายบายบ๊ายบายสู้
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้า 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 จ้า
คอยเซอร์ไพร
<chuckles> ใครเจอปะ
ส์คอยเซอร์ไพรส์
ขอบคุณครับ
ขับรถเซอร์ไพรส์
ค่ะ
ยาพิตายาพิตา
อ๋อค่ะ
ยาพิตานะคะ
ป้ากุหลาบนะจ๊ะ
จ้า
ไม่เปิดเผยตัวแต่กดให้นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ บางทีถ้าหากดูย้อนหลังจะรู้อยู่เพราะป้าคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์หรอกป้ากดหัวใจให้
อ๋อ ขอบคุณ
แต่ถ้าหากสดป้าจะแค่กดไลค์
จ้า จ้า เดินทางปลอดภัยค่ะคุณแม่ จ้า
เป็นไม่ต้องเปิดเผยตัวเขาบอกดาราเลย
<laughs>
เอ้ยเขาเรียกว่าคนมีราคา
อ่าจ้า
โอเคโชคดีทุกคนเลย
จ้ จ้าจ้าจ้า
เหมือนวัยรุ่นเลยเนาะกลุ่มเนี้ยเหมือนพวกเราอะเป็นวัยรุ่นน่ะ บอกเขาปล่อยมา เขาอุตส่าห์ส่งมาเข้าค่ายเนี่ย แบบเวลาอยู่กับผู้ปกครองให้เรียบร้อยเด็กวัยรุ่นมีความไอ้วัยรุ่นมีความสุข
ชื่อมันโถ
ไปทางโน้นปะ ไปขึ้นทางโน้น
ไม่ตอนไปกับลูกนะเดินขยกขยกกับเลี้ยงกินเป็นไหม เอาแต่ตะตอ ไปเจอกันนะคะ ไป
ไปส่งถึงประตู
โอ้ยไปตามหาไปนอกไปกรุงเทพด้วยกันล่ะ ไปเลย นี่ไปเบอร์โทรเลย ไปรถคันเดียวกัน ยังไม่กลับนี่ยังไม่กลับ
นานๆมาทีอยู่ไปยาว
ตอนมาได้หมวก ตอนกลับบ้านหมวกหาย
มีน เอ๊ะหนูเมารถเลยเหรอ นี่ล่ะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นตอนนี้
บอกจอดว่าน้ำจอด
เดี๋ยวลูกไปเก็บเงินให้ได้ไหม โอ้ย ค่าขนมมีค่าขนมให้กับโชเฟอร์รถทัวร์
ขาคนละครึ่งนะ
เออ
เรานี่จะมีเล่นกันได้ตลอด ไม่รู้จะจากกัน